สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทางโซเชียลนะครับ สวัสดีที่ช่อง YouTube ช่องระน้อยกาฬสินธุ์ Official นะครับ มื้อนี้พิกัดงานอยู่ที่บ้านนาแม่ปูครับ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมินะครับ กับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะ พายางเลาะชมบรรยากาศ ร้านค้าหากินหากินข้าว แต่ว่าก็น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับเหมือนเดิม วันนี้มากับปูเป้ มัลลิกา
หน้าใหญ่
<laughs> ให้พี่ตัดหน้าม้าให้ใหม่ไหม
ไม่ หนูไม่ตัดแล้วเนี่ย หนูจะไว้ให้มันยาว
เนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้ค่ะค่ะอ้าว
สวัสดีค่ะ
มาอีนางมา
มาหลานน้อย
มาอีหลาน้อย
กดใหญ่เนาะหลานน้อย
อุ้ยหนาป้าหนาเลยพ่อก็มี
อ๋อหนามามาหลานน้อย
สวัสดีครับพี่ตาสวัสดีครับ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 
ก๋วยเตี๋ยวใส่แล้วนะ
เอ้าไม่ใช่ก๋วยไม่ใช่เก้าอี้อะไรเนี่ย
พี่ก้อนก็เห็น
ก๋วยเตี๋ยวฟรีบ่
ทานไหม
ก๋วยเตี๋ยวฟรีเหรอ
ไม่ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ฟรีแต่ว่า
อ้าวเหรอ
มันเศร้าพี่แล้ว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวกินแต่หมูไม่บุญ
อ้าว
เข้ามันบาป
พี่ก็ได้ค่ะ
แล้วแปะบอกเคยได้ของฟรีนะมูตั้งแต่ปิด
โอ้
จะกรอบค่ะเจ้าเดี๋ยวนี้
เคยได้ของฟรีนะมู
โอ้บ่บอกน้ำหัวมันหรอกกูจำได้ละห่านี่มันบ่ไปน้ำกู
ใช่ เรามานั่งเก้าอี้เราไปกินของฟรีกัน
ดูโดดขอนางตั้มทีหลังตั้มอะไรซื้อ
แม่ค่ะกันไปคือกันอยู่
มันสบายใจ
เพราะพ่อซื้อก็ยังสิไปซื้อซอย
อืมผมเชียร์เลยค่ะ
เมื่อนั้นฉันเจอเท่ซ่อนเท่เลยเด้
หึ
เจ้าเท่ฉันเด้เมื่อนั้น
เท่ตัวลูกบ่เกินตัว
อืม
บาปอยู่ดอก
บัดนี้
ต้องตัวที่ตุ้ย
บ่ บัดนี้มันแม่นแค่เจ้าเด้อีสองตัวนี่พร้อม อยู่หน้าเวทีน่ะยังเท่ฉันได้เอาเออ
ว่าสิไปอยุพีระแต่ว่าอันมากับเด็กน้อยบัดที่นี่
ลูกเต้าเล่าหลานหลายแฮงมาเล่นแต่ไปโซนของเล่นคุณน้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเย่จะเข้าไปปะนะฉันอยู่ในเต็นท์แม่ยาวัด
น้ำไปยังกระโดด
แป๊บนึงเท่ากับ
หายให้อยากไปหนาหาน
เอามันเป็นอันเมื่อมือนั้นเมื่อมือเดียวมือมือต่อมากับกลับเรียกว่าเมื่อพาลูกไปงานจะปูซื้อมันปีมันปีหนึ่งมี
เลยบ่มีหมู่บ่ดอกว่าบ่หมอลำเลย ไปเฝ้ามาแม่ยาวัด
สิไปฟ้อนนะ
แม่เอ้ยเด้จะว่าสอดเศร้า
ตี
ตะเวนแย่งกับบ่กลับหอดเฮือนเขากับบ่หนึ่ง
เขาเป็นอย่างเขาจะไปหนึ่งอันก็เลยค่ะ
นี่อุ้ย
ซื้อห้าบาทกินบ่อยากจักเนี่ย
อุ้ยบรรยากาศดีมากอะมีภูเขาด้วย
ใช่ค่ะ
ดูสิ
เตรียมตัวหนาวลูกงั้นเอาเสือมาบ่ล่ะ
ได้ไหมครับ
ตอนเช้าน่าจะมีหมอก เนี่ย อุ๊ย ผู้ใดอะ ผู้ใดอะ ใครอะ
วัยรุ่นอเมริกา
อ๋อ วัยรุ่นเมกา ป๊าด
เอา
คือได้แว่นใหญ่แท้ลูกพี่
เอา
นี่นะครับคือ บรรยากาศงานนะครับ
ต้องลวก
เนี่ย วันนี้งานฟรีนะครับ ชมฟรี
แม่นบ่ล่ะ
ฟรีฟรี บ่มีสังกะสีน่าสิฟรีแหละ พี่น้องทางหนองบัวแดงมาปูสาดหลายแล้วครับ
เขาเจ้าล้อมฟางเขาเจ้าบ่ได้ล้อม
โอ้ นี่แม่นเจ้าภาพ นี่ของเจ้าภาพ ป๊าด หม้องเจ้าภาพอยู่คือใหญ่แท้ วันนี้ชมฟรีสอดแจ้งนะครับ
จะพาเต้นออกจากเจอฟังได้จ้า
ข้อยก็คิดอยากอยู่เดะตำบักหุ่ง
ชมฟรีสอดแจ้ง
ไม่ฟังแม่
ไหนอะส้มตำอยู่ไหน
อันหมู่เจ้าบ่เอาครกมานำติ
โอ๊ะ ๆ ๆ
อยากเอาอันเอ้ยแต่ว่าบ้านอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ
โอ้ย
ใกล้บ่
ใกล้ก็จะเมียไปเอาตั่ว
บ่นี่แหม่ย่างข้ามทางไปนี่แหม
หือ
โอ้ จะมาตำขายพร้อมบ่
อ๋อแล้วสิให้ตำขายนึกว่าอันสิตำกิน
โอ้
กินไหมเนี่ย
เออ ยังไม่หิวเลย
ชอบนะ
อา ซื้อของมายังไม่กินเลย
ตั้งแต่เมื่อเช้านี่เนาะยังไม่ได้กินอะไรเลยกิน
แม่หน่อยแซ่บแซ่บอีหลีนี่
เขาเที่ยงนี่นี่
จะซื้อหยังแหน่แม่ยายล่ะ
ลาเต้แค่แก้วเดียวเอง
ไป
จะซื้อหยังมาแหน่
พิซซา
โอ้เป็นตาได้กินต่อบ่ซั้นนี่
กินกลางป้าอ้อย
ซื้อพิซซ่า
ไปซื้อพิซซา
นี่กินกลางป้าอ้อย
สาม สามกล่อง กล่องละ เปียง
กล่องละเปียง มันค่อยได้กินหลายหน้าไง ถ้าเราซื้อเป็นกล่องมามันก็
แต่ว่าไปถาพิซซ่าอยู่ประมาณสี่สิบนาที
อันตอนนี้อยู่ไส ฮอดฮอดฮอดสี่แยกเอ้ย
<chuckles>
ขาเขาปั่นแซ่บ
อันฮอดอันฮอดสี่แยกก
บักโดน
เออ
สน
หนึ่ง
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาขึ้นมาค่ะ
โอ๊ย วัยรุ่น วัยรุ่นทางเมกา
ไปทางของเพิ่น
แต่ฉันเลี้ยงนี่สิกินอีกอยู่เด้อนี่เด้
แม่นค่ะฮอดสี่แยกกศนแล้วก็เลี้ยว
แม่
เนี่ย
ขอ
เนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวแหน่
เนี่ย
เอากินก็กินเด้ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดนี่ไป
จ่ายเงินให้แหน่
โอเคนะครับ ขอบคุณหัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพลิน
หัวหน้าเลี้ยงก็กินอีก ช่วยว่าหันสิซื้อเอา
นี่หนูสิเปลี่ยนเป็นพิเศษทันทีเลย
สวัสดี
ว่าเส้นเบิด
ขายค่ะบ้านหลังสุดท้าย
เสียหมดแล้ว อันแม่ค้าเนาะหัวหน้าเลี้ยงตัวข่อยนี่
ตาแม่นตัวตาเห็น
บ่หลายดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกถ้วยนี่ล่ะ
ยามาบอกไกล
อืมแม่นอยู่
สิบห้ากิโล
เนี่ยว่าเพิ่นว่าเฮียนอยู่ซื่อนี่เพิ่นว่า
<chuckles> จักไผตั๋วไผบัดนี้
ใครตัวใครเดิน
แล้วกูเริ่มจะบ่ไว้ใจไผแล้ว
<laughs>
โอ๊ยข้อยก็กินอีก
อ้าว บักนนท์ไปไสน้อ
อัน แม่นห้าเขาก็สิกินดอกว่า บ่แม่นอันนี้จ่ายแล้วสิสิกินอีกบาทนี่มันเป็นหวบกินบ่อิ่ม
เออจ่ายแล้ว
อันแม่ค้าขอเอาคือเก่าเด้อ
กูมาสูนแท้เนาะ กูคือบ่อยากเนาะ ห่ามึงเอ๊ย
มีแห้งบ่
เมื่อกี้เจ้าคือกิน
เอาเขากินมามาขอบ่อยากกินอีก จะให้ข่อยเปลี่ยนแน่
เอาเล็กแห้งนะ
เอา มีขาวน้ำเยอะๆ
เออ
เออก็ใช่สวยนะ ก็ใช่ตองให้กินตอนมัน
ห่อห่อไปกินมื้ออื่น
อ้วนไลฟ์สดด้วยนะตอนเต้ยลา
ได้ แต่วันนี้เลิกตี
ที่ไหนก็ออกมาไลฟ์เลย
ดีใจเหรอ
ไลฟ์ทุกวันเลย
ไม่ก็เล่นเร็วไง
อ๋อ
ไลฟ์ช่วงคอนเสิร์ตแล้วก็
ว่าแม่นดีใจได้คิดอยากจะอาบน้ำ
อาจจะไลฟ์บางวันอาจจะไลฟ์ลำเรื่อง
บ่ได้ห้องน้ำมีสอง
หรือขอเป็นเต้ยลาเกือบทุกวันเลยที่ไลฟ์สดน่ะให้เขาดู
ได้ คิดว่าวันนี้จะรับเรื่องอะไร
เดี๋ยวเปลี่ยน
ฮะ
ไปเอากระเป๋าตังค์
วันนี้รับเรื่องอะไร
อยู่ไหน
รถ
เรื่องใดกูก็บ่ได้ลุ้นนำหมู่ดอกเรื่องใดก็ได้
เอารถเอารถ
กูออกเบิดคืนเก่า
เอารถด้วยค่ะ
จะฟังน้ำดีได้ไหม
นี่ละค่ะ
อันล่ำดีมันก็บ่พอสิได้ฟังแม่ค่ะมันบ่
อะฮะ
ไม่แต่ว่าเราเล่นทุ่มครึ่ง
จบ
เอาคือเราสองทุ่ม
เอาคือทุ่มครึ่งคือว่าเพิ่นค่ะ
บอเขาเล่นทุ่มครึ่งเปลี่ยนไม่แล้วไกลไปได้แล้ว
เอ้า
เหรอคะ <chuckles>
ไกลไปได้แล้ว
โอ้ฉันเชื่อใจได้บ่เนี่ย
แล้วแต่สิว่าเนาะ
จักไปเชื่อไป
เอาเอาต้นหัวหน้าบ่ค่ะอัน
วันนี้
อ่าฮะ
ล่ำไหม
กรอบเวลาคือ หนึ่งทุ่มครึ่ง นะครับ ฮอด
ทุ่มครึ่งครึ่ง
ฮอดบ่กำหนดเวลาดอก เพราะว่า
อืมแต่แล้วก็ติดตัวนั่งอำเภอ
หมอลำเรามักญ้องอาจสิ
เอามือเราเรียนอยู่ไส
อาจสิทุ่มครึ่งฮอด
อยู่โนนศิลาเดะ
เจ็ดโมงเช้า
เขาใหญ่
อาบนี่แหละคนสิพาอาบเด้อ
โอ้ยเจ้าก็
ก็บ่ย้ายมือลำกองไว้ดูนี่เนาะกันหนาวก็อยู่นี่แหม
เอ๊ะ
เออ
เออ เนาะค่ะ
เออง่ายเกินไปนี่เนาะ
เนาะ
ซับไปซับมา
บัดนี้เรากลับไปพู้นเราก็มาพี้อีก
แม่น
พี่ตัวหนึ่ง
แต่ว่ามันดีตัวข่อยได้บัดนี้ได้นอน
โอ้คันงานไกลนี่ได้นอน
เออ
เอ้ยดีคือหยังนี่
เอา นี่ค่ะนะคะ
จ้า
อืม
ไปไหนแล้ว อีอ้วนไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว บักนนท์ไปไสวะ
มันอยู่ข้างรถบ่ได้ลงมาเลยค่ะ
บ่แม่นอยู่อั่นร้าน
มันลงมาแล้วเดะ
ร้านตำบักหุ่งบ่
บ่มันขนมมันได้ๆๆมันอยู่หั่นน่ะ
ที่หนูว่า
น่ะ
เฮ้ย
นั่งปากอันเบอร์อีก
นั่งปากบาดเบอร์อยู่ค่ะ
อ้าว โอเคนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ